เกิดเหตุสลดใจขึ้นเมื่อรถอเนกประสงค์ที่ขนแรงงานชาวเมียนมาเสียหลักตกคลองชลประทานที่จังหวัดราชบุรีทำให้มีผู้เสียชีวิต 9 คน เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจสภ.ปากท่อจังหวัดราชบุรีไปตรวจสอบบริเวณถนนเลียบคลองชลประทานหมู่ 4 ตำบลหนองกระอำเภอปากท่อ พบรถอเนกประสงค์จมอยู่ในคลอง จึงประสานกู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือ แต่เมื่อลงไปถึงก็พบว่าผู้ที่อยู่ในรถนั้นเสียชีวิตทั้งหมด 9 คน เป็นชาย 8 คน หนึ่งในนั้นเป็นเด็กเล็กแล้วก็ผู้หญิงอีก 1 คน ทั้งหมดเป็นชาวเมียนมา ผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าเห็นรถคันนี้ขับมาถึงที่เกิดเหตุยางรถด้านซ้ายเกิดระเบิดทำให้รถเสียหลักตกคลอง จากนั้นเห็นคนขับรถแล้วก็ชายหญิง 7 คนออกมาจากรถหลบหนีไป เบื้องต้นตำรวจคาดว่ารถคันนี้ลักลอบขนแรงงานต่างด้าว อยู่ระหว่างการติดตามตัวคนขับรถกับแรงงานอีก 6 คน ส่วนผู้เสียชีวิตได้ส่งไปชันสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลราชบุรีแล้วค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ